สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราพามากินชาบู ยูแอนด์ไอ นะคะร้านนี้วัตถุดิบพรีเมียมน้ำซุปรสชาติอร่อยถือว่าคุ้มค่าราคาที่จ่ายไปมากเลยค่ะหลังจากปิดไปสักพักเขากลับมาเปิดใหม่พร้อมกับเปิดตัวน้ำซุปรสใหม่นะคะแล้วก็มีแพ็กเกจพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งจะได้เนื้อพิเศษเพิ่มมาสองตัวก็คือเนื้อคาราล่าวากิวที่ได้รางวัลเหรียญทองจาก Australian Wagyu Association สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เนื้อคุโรเกะวากิวจากญี่ปุ่นเมืองอิวาเดะนะคะ ร้านนี้จะมีแพ็กเกจให้เลือกหลายราคานะคะสำหรับวันนี้เราตั้งใจมาลองน้ำซุปรสชาติใหม่ซึ่งก็คือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ เราสายทานเนื้อนะคะเลือกเซตเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาทค่ะสำหรับสายซีฟู้ดนะคะแนะนำเซตราคาเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทไปเลยจะเพิ่มซีฟู้ดพรีเมียมพวก oyster เป๋าฮื้อกุ้งแชบ๊วยมาให้แบบไม่อั้นกันเลยทีเดียวแต่ถ้าอยากจะลองเนื้อพิเศษพรีเมียมสองตัวที่ว่ามานั้นก็เลือกเซตหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทไปเลยค่ะ สำหรับรายการอาหารนอกเหนือจากในเล่มเมนูนะคะก็คือเราจะต้องมาเลือกตักด้วยตัวเองก็จะเป็นพวกน้ำจิ้มผักเครื่องเคียงอาหารทานเล่นขนมหวานทำแพนเค้กแล้วก็ไอศครีมนะคะตักเองได้เลย ในส่วนของการทำแพนเค้กเขาก็จะมีวิธีทำแปะไว้ให้นะคะแล้วก็ทำตามนั้นได้เลย นี่คือโซนเครื่องดื่มนะคะก็บริการตัวเองมีน้ำหวานน้ำอัดลมแล้วก็มีชานมด้วยค่ะซึ่งเขาจะมีไข่มุกให้เราด้วยนะคะซึ่งเราสามารถทำ brown sugar bubble tea ได้เองเลยก็ตักไข่มุกใส่น้ำแข็งแล้วก็เติมชานมค่ะเรียบร้อยเราสั่งมันกุ้งมาเติมในน้ำซุปด้วยค่ะเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม Angus chuck roll Gouda cheese ค่ะปลา butterfish short plate ลิ้นวัว วากิว แล้วก็เนื้อแกะค่ะมีทรัฟเฟิลพาร์เมซานชีสมาเพิ่มด้วยนะคะน้ำซุปเราเลือกได้สองรสชาตินะคะ
ขอชิมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือหน่อย น้ำซุปใหม่ จะอร่อยหรือเปล่า อ๋อเขาทำมาเผื่อให้เราปรุงหรือเปล่า
ใช่ค่ะมันปรุงเพิ่มได้
เขาเป็นแบบเบสน้ำซุปรสกลางๆมากะให้เราปรุง แต่ว่าน้ำซุปเก่าของมันอร่อยอยู่แล้ว เพราะว่าที่สั่งมาแล้วชอบกินประจำเป็น หูฉลาม น้ำดำ แต่วันนี้ลองอันนึงที่ยังไม่เคยสั่ง ปกติชอบกินของเดิมๆ วันนี้สั่งของใหม่
เป๋าฮื้ออร่อย
เฮ้ยนี่อร่อย มันชื่อน้ำซุปชาบูเฉยๆเลยอะ เห็นเขียนว่าเป็นแบบมีกลิ่นปลาแห้ง อร่อยดีอร่อยดีตัวนี้ ญี่ปุ่นมาก น้ำดำที่นี่ก็ มันไม่เหมาะกับการซด <laughs> เหมาะกับการ ลวกเนื้อเฉยๆ
อันนี้เนื้อวากิวนะคะ Marble Score แปดบวกเพื่อให้เนื้อนุ่มชุ่มหวานเราจะไม่ต้มนะคะเราจะลวกแป๊บเดียวแค่ประมาณห้าวินาทีเท่านั้น เนื้อแองกัส chuck roll เกาดาชีสอร่อยมาก ชีสเยิ้มๆ หวานนุ่มชุ่มคอค่ะ ใครที่เป็นทั้งสายเนื้อแล้วก็สายชีสนะคะ สั่งมาเลยค่ะ นี่เราสั่งมาทั้งหมด สาม ถาดนะคะ ตัวแองกัส chuck roll ที่ไม่ได้มีเกาดาชีสก็มีนะคะ สั่งมาได้ อันนั้นก็หวานนุ่มเหมือนกันสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เอาไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย